สวัสดีนะคะ คลิปนี้เรามา random กันนะคะ หัวข้อ ที่เขาบอกว่า ห่างกันสักพักหมายถึงอะไรนะคะ ห่างกันสักพักของเขาคืออะไรนะคะ เป็นดวงในรวมนะคะไม่ได้เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อการบันเทิงก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของเขากันนะคะ ว้าว The Tower จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเขานะคะกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตของเขา เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันด้วยนะคะ The Tower มาพร้อมกับไพ่ The Temperance นะคะ บางทีเขาอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ บางเรื่องนะคะ The Magician Three of Swords เหมือนเขาไปรู้ไปเห็นอะไรนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยอาจจะ ทำให้เขา อาจจะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจหรือว่า เขาไปรับรู้นะคะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ว่า เขาอาจจะ ไม่ได้รับความยุติธรรมก็ได้นะคะในความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ และบังเอิญเขาได้ไปรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ตอนนี้ของเขากันนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ให้หนึ่งเหรียญนะคะ อัศวินถ้วย เขามีความมั่นคงในชีวิตมากเลยนะคะ การงานเขาก็มั่นคง การเงินก็มั่นคงนะคะ คนคนนี้นะคะ The Lover เขาอาจจะรู้ไปเห็นอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเขาก็ได้ที่มีอีกคนเข้ามานะคะ ที่อาจจะแอบไปรู้ไปเห็นได้รู้ได้เห็น ได้สิ่งผิดปกติในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขาอยากถือความรักไว้กับตัวเอง แล้วก็เดินทาง อยากอยู่กับตัวเองนะคะ ในตอนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาได้ไปรับรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ Eight of Cups แปดถ้วย The Death Knight of Swords เขานะคะ เขานิ่ง เขานิ่ง แต่เขาอยากจบ The Death แปดถ้วย เขาหันหลังให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะ เขาหันหลังให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย เพราะว่า เขาคิดว่าเขาได้ไปรู้ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ทำให้เขาเครียดคิดมากกุ้มอกกุ้มใจ คิดอยู่ว่าจะจบความสัมพันธ์ดีไหม จะไปต่อยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเอายังไงดี คิดมาก นอนไม่หลับ กุ้มอกกุ้มใจนะคะ ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เขาก็เลยอยากที่จะ ห่างกันสักพัก เพื่อที่จะ กลับมา ทบทวน กลับมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคู่ของคุณพวกคุณนะคะ แต่เอาเป็นว่า มันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงอยากบอกว่าห่างกันสักพักนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรื่องราว ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา ทำให้เขา บอกคุณว่า ห่างกันสักพัก Ten of Cups วางไว้ตรงไหนดี10ถ้วยนะคะ Nine of Pentacles ไพ่มาดีมากเลยนะคะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ เนี่ยความรักก็ดีนะคะ Nine of Wands พวกคุณดูรักกันดีนะคะ10ถ้วย เห็นไหมคะ10ถ้วยรักกันดีมีความเข้าอกเข้าใจกันอบอุ่นนะคะ การเงินก็ดีนะคะ ความรักก็มั่นคง แล้วทำไมพวกคุณถึงมีปัญหากัน มันเกิดอะไรขึ้น มันมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้หรือเปล่านะคะ เหมือนมีคนหนึ่งที่ มีอีกคนหนึ่งอยู่ในใจนะคะ แล้วไม่ปล่อยไม่ยอมปล่อยยอมวางนะคะ พวกคุณสถานการณ์ของพวกคุณดีไหมดีนะคะเพียงแต่ว่าเหมือนเขารับรู้ว่า คุณนะคะ อาจจะ ยังไม่ลืมคนเก่าของคุณหรือว่า คนในหัวใจของคุณมันมีอีกคนนึง เดี๋ยวขอไพ่ขยาย เก้าไม้เท้านะคะ ขอไพ่ขยายไพ่เก้าไม้เท้า Ten of Swords เจ็บปวด เจ็บปวด เจ็บ มีคนหนึ่งที่เจ็บ Seven of Cups มีตัวเลือกเยอะ ทำให้คุณเจ็บ สี่เหรียญ สองถ้วย คุณยัง เหมือนคุณยังลืมคนที่ทำให้คุณเจ็บ มายังไม่ได้ นะคะ คนคนนี้ ยังอยู่ใน ส่วนลึกของหัวใจของคุณอยู่เลยนะคะ คุณอาจจะเคยเจ็บมาก่อน แล้วมาเจอเขาคนนี้นะคะ คนที่บอกคุณว่าห่างกันสักพักนี้นะคะ เขาอาจจะไปรับรู้มาว่าคุณยังไม่ลืมแฟนเก่า พวกคุณอาจจะเจอกันอยู่ก็ได้ ทำให้เขาเครียด คิดมาก นอนไม่หลับ กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ ทั้งที่ พวกคุณก็ดูมีความสุขกันมากเลยนะคะ พวกคุณดูมีความสุขกันมาก ความรักก็ดีนะคะ เนี่ยเพียงแต่ว่ามันมีคนใดคนหนึ่ง ซึ่งในไพ่ นี้ก็คือเป็นคุณ ที่ ยังลืมคนเก่าไม่ได้ ยังลืมคนอีกคนหนึ่งไม่ได้ คนคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดแสนสาหัสเจ็บปวดเจียนตาย คนที่คุณยังลืมเขาไม่ลง มันก็เลยทำให้คนคนนี้ ต้องกลับมาทบทวนในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเอายังไงต่อไป ตอนนี้เขาเครียดเขาคิดหนักมาก จะจบหรือไม่จบ ในความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรืออย่างไรนะคะ และสถานการณ์นะคะคำถามสุดท้ายนะคะ แล้วสถานการณ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป Nine of Cups King of Cups Two of Pentacles ก็ยังมีความรักอยู่ Eight of Wands แต่ยังไงพวกคุณก็จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนต่างคนต่างนิ่ง แต่ก็จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งไม้เท้า พวกคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เหมือนเดิม ตัดกันไม่ขาดนะคะ วนกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้นะคะ ห่างกันสักพักของเขาก็คือ ขอเวลาให้เขาทำใจ ขอเวลาให้เขาคิดทบทวนเรื่องราว ขอให้เขาเคลียร์ใจกับคุณมากกว่านะคะ แล้วสุดท้ายพวกคุณก็จะได้ไปกันต่อ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงนะคะ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะคะ มีรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์นะคะ อยู่เคียงข้างกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ